ผมพร้อมที่จะไปล่ามังกรแล้วเหรอ วันนี้จะไปลองล่ามังกรดูนะ จะไปลองดูว่า จะแค่ไหนกันเชียวฮะ มังกรเขาบอกว่าเป็นตัวที่เดือดที่สุด แต่ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะขนาดไหน อืม ทำไมจะพูดโม้ไม่เยอะก็ได้ แต่คิดว่าผมทำได้ น ซิลเวอร์ คำ คำธนูวันเดียวนี่คือ ยุ่งยากขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ควรจะเป็นขนาดนั้น แล้วก็สิ่งที่ต้องมีคือยากันไฟ จำเป็นเลยคือต้องมี แล้วก็ขวดแก้ว ขวดแก้วโยนทิ้งไปหมดเรียงวะเนี่ย ชัดเจนว่าผมอาจจะโยนทิ้งไปหมดแล้ว คือมังกรที่เราเจอก่อนหน้านี้ช่วง part สาม part สี่มั้ง ไม่ part ไหน part หนึ่งอะ เราเห็นมังกรอยู่ใกล้ๆอยู่ตัวหนึ่ง เป็นมังกรไฟแน่นอนสีดำด้วย งั้นเราก็จะไปล่ามันกัน เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวแล้วกัน ตอนนี้ผมใส่แหวน Night Vision กับแหวน Strength จริงๆผมควรใส่ Resistance ด้วยแต่เดี๋ยวค่อยทำ Resistance มันทำยากเพราะมันต้องใช้เพชรเยอะ ก็เลยค่อยทำก็แล้วกัน โอ้ยยิงไวขึ้นเหรอ น่าสนใจนะ น่าสนใจมาก ผ่านเลยอะ ง้างธนูไวขึ้น แต่เราเราไม่มีอันนี้นี่หว่า เหมือนผมจะไม่มี lapis เหลือ แล้วค่อยไปกดเพิ่ม อ๋อนี่ไง lapis ยี่สิบสามมันเหลือเฟือนี่หว่า แล้วหนังสือเป็นอะไร Multi-shot ทำไมมันน่าสนใจกว่าวะ โอ้ย มีแต่น่าสนใจ Multi-shot นี่คือน่าสนใจมากเลยนะ ถ้าเป็นไม่ได้ multi-shot ควรมาเป็นระดับต้นๆเลย ขอดูธนูหนึ่งก่อนนะ Speed shot Multi-shot นี่น่าสนใจ ในแซด stat ฟ้าก็โอเค สุ่มหน่อยก็ได้ไป อาจจะได้ดีกว่านี้ เปลืองเหล็กชิบหายเลย โอ้เรื่องแม่งอะขี้เกียจสุ่มเยอะ โอเค เมื่อไม่เสียเวลาไป ทำยาเลย อ่าเตาน้ำอบ อยากทำให้มันเป็น infinity ก่อน ไม่เป็นไรมั้ง ไม่นี่แหละ กินแล้วก็ สาม ปุ๊บปุ๊บหนึ่งสอง สาม อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ ทำยาให้เรียบร้อย ยาไฟเราจะต้องเอาสลามกับ ผงเบรส เหลือสักอันไหม มา แมกมาครีม ใครอยากบวกกับมังกรแบบชิวๆนะ ต้องทำวิธีนี้ redstone ของมันต้องมี โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ พร้อมก็พร้อมจังหวะเนี้ย มา ยาพร้อม พกไปสองแล้วกัน กันพลาด จะได้ไม่ต้องวิ่งกลับมาเช็คอีก speed มาก็โอเค ยา speed ขี้เกียจทำมากเลย เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วนะ ไม่ได้ทำแหวน ไป let's go เดี๋ยวนี้ทิ้งตีทิ้งไป เอาเวลมา ยังต้องใช้เวลอยู่ dark เลยนะ แล้วก็ต้อง พอมาถึงแคมป์ตรงนี้ ก็ค่อยหักมาทางนี้ ค่า ตามความจำนะ นั่นไงมังกร เหมือนจะเป็นมังกรไซส์เล็กสุด โอเค กินยาให้เรียบร้อย speed ระดับหนึ่ง มันนอนอยู่แฮะ ไป ลุย ตีมันก่อน อย่าให้มันมา อย่าให้มันมา อือหือ ติดพิษ โอ้โห ตายเลยเว้ย โอ้โห คือยากันไฟต้องมีอะ บังคับเลย อะไรก็ได้ที่มันกันไฟอะ ต้องมีอยู่แล้ว โอ้ย ไอโดนคือไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่ใช่ไหม ติดพิษเนี่ยคือไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้เวนนี่ ไม่หยุดเลย โดนกบ โดนกบมันลอยหลัง ยิงหัวแล้วกัน โอ้โหไม่ทัน creeper มันเกิดเยอะขนาดนี้ ตอนนี้คือมังกรบินอยู่ ต้องหาให้เจอมันอยู่ตรงไหนตอนนี้ กินยาเรียบร้อย แต่คือตอนนี้คือผมไม่ค่อยพร้อมเลย โอเคเอาอันนี้มา โดนพิษกบเวนนั่น ทุเรศชิบหายเลย โอ้หิวไปถึงหัวเลย มียาไหม น่าจะพอแล้ว ไม่ถึงหัวอีก อืมไอ้พวกนี้มาทำไม ยังจะมาหาเรื่องให้มันติดพิษอีก เอ้ย มาทำไม ปกติไม่โผล่เช้าไอ้นี่ ป่วนชิบหายเลย นี่ก็อีกตัวหนึ่ง มังกรอยู่ไหน มังกรอยู่ไหน เอาเอาเยอะจังวะไอ้ตัวอย่างนี้นะฮะ เฮ้ย จะได้ฆ่าไหมเนี่ยมังกรนะ โดนแต่ตัวอย่างนี้เนี่ย แล้วมันบินอยู่มองไม่เห็นเลยทีเนี้ย คีออสออฟมาเผื่อได้ใช้ ไม่รู้มีผลกับมังกรไหม มันบินอยู่ไหนมองไม่เห็นตัว โอ้ยสูงที่หมายเลย ทำเหี้ยอะไรข้างบนสูงๆลงมา โคตรเล็กเลย มีแค่เนี้ย มังกรอะไรวะเนี่ยของน้อยมาเลย มันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย นี่มันตัวบินด้วย ไม่ตายสิ โอ้ย แม่งไม่ลงมา ตอนนี้คือผมไม่เห็นหลอดเลือดมังกรด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้ว โดนไปสองนัด ธนูง้างไประดับปกติ ถือว่าโอเคเลย มันยิงอะไรละ ต่ำไปหน่อยเล็งสูงๆขึ้นอีก โดนไหมวะ แม่งบินไปไกลๆ คือต้องมีที่หลบตีตีโอ้ย ตัวอะไรอีกเนี่ย ตัวอะไรอีกเนี่ย โอ้มาเพียบเลยทีนี้ ตีกันเลยซะแล้ว แม่งยิงอะไรใส่ทุกอย่างเลย พวกตัวอย่างเงี้ย ทุเรศชิบหายเลย มาทำไม เฮ้ย อะไรของพวกมึงเนี่ย พวกตัวแจมทั้งหลายแหล่เนี่ย อ๋อ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว รอบนี้เป็นซินเลยสัส รอบนี้ซินเดอร์มา What the fuck เออ แต่แม่งฝนตกพอดี เยี่ยมเลย บินไปทั่วเลยนะมึง แล้วยิงยากมากเลย พอแม่งบินซิกแซกเงี้ยนะ โอ้ย บินตรงๆน้อย โอ้โห แม่งยิงใส่กูด้วย อื้อหือ ยิงสองลูกเลย ลูกเดียว ซินเดอร์สีน้ำเงินไปเลยมึงอะ ไม่ต้อง แล้วมันหนาจังวะ หนาจังเว้ย ลงไป หนาแปลกๆชิบหายนี่ ซินเดอร์หนามาก เอาไปดิพิกเซล โอ้โห เกิดมาอีกแล้ว ดูด ตายคู่เลย <laughs> พิกเซลก็ตาย เกิดถี่เกิน เอมเบอร์ชาร์จได้เพียบเลย ถึงไหมวะ เอางี้แล้วกัน ดาบ ตัวมันจะเยอะไปไหนเลย มันเกิดจากตอนฝนตกไง What the fuck กว่าเดิม ไม่ยิงมาอีกแล้วโอ้โหโดนเต็มๆนั่นไงมังกรอยู่ข้างบนเนี่ย มึงว่ามา
และสตรีบวก vampirism เท่ากับอะไร <laughs> มึงจะดูในสิ้นเลยอ่ะ ดูแบบจุ๊บๆก็ดูแบบหมดตัว
เอาค้าง
ค้างว่ากูบินจนเซิร์ฟค้างเลยอะ
เคิง โอ้เชี่ยชิบหาย
กูบินจนเซิร์ฟค้างจริงด้วยว่ะ
ตกลงมาข้างล่างเลยแล้วข้างล่างไม่มีอะไรเลย
เย้ ว่าไอ้เหี้ยไม่แตกเว้ยเป็นไปได้
โอ้ยนั่นไง โอ้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ยแต่ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่กูไม่เป็น
กูกูมีสัตว์ฉีดแต่กูไม่ใช้อ่ะไอ้เหี้ย
ของกูมันเป็นกิ้งก่า บินไม่ได้
กินไม่ได้
ทั้งที่แม่งเป็นตระกูลเดียวกับมังกรแท้ๆมันคือฮิโตคังเงะนั่นเอง
ไอ้ตัวคาเงะ
ซาลาแมนเดอร์ เอ้ยยิงโดนปะ
ชิต
สองนัด
ไม่ทันที่
สามนัด
ไงได้แล้ว ผมได้วิ่งว่ายน้ำเร็วแล้วใช่แล้ว
ลิปสไตรเดอร์อ่ะ
ใช่เป็นอะไรวะ Stone of the Sea
อ๋อ Stone of the Sea
ต้องใช้ปลา
เอ้าอย่ามั่ม
เอ้ยมังกรบินติดอยู่กับที่ โดนไหมวะ
เก็บเลือดด้วย
มังกรถ้าจะฆ่ามันจริงๆต้องฆ่าตอนกลางคืนเหรอยะ
ตอนนั้นคือมันก็บินอยู่
ไม่บางตัวไม่บินนะแต่บางตัวนอนนะแล้วกูยืนสอยสอยสอยเอายะ
มันแล้วแต่อารมณ์แม่งไอ้สัตว์มังกร
มังกรบางตัวแม่งบินตลอดเลยแม่ง bullshit อะ
ซินเดอร์นี่น่ารำคาญจริง
เดอร์แม่งแรงกว่ามังกรอีก
ซินเดอร์ bullshit damage เผาแม่ง bullshit อะกูบอกเลยแค่นั้นอะแม่งเผาจนแบบหัวละลายอะ หนาวจนหัวระเบิดยังมีอะยะ
อุ้ยเจเอจิเลยเหลือหนึ่งอะไรวะเนี่ย
To explore around the fucking world. I hate this fucking land. พายุใส่ I'm back motherfucker. โอ้ยอะไรนี่
น้ำฝนตกปรกขนาดนั้นยังกินได้หิมะยังกินไม่ได้
โอ้ยแม่งเกิดมาตรงหน้าเลยซินเดอร์
มึง ต้องการอะไรจากหิมะ จะแดกหิมะไม่ได้อ่ะสุขอนามัย
มาคือน้ำพอ fucking rat สัตว์
โอ้ shit fucking rat.
แล้วออกไปยัง
มึงเต้นมึงเต้นใส่มันดิ
เออเต้นใส่มันเลยอะ โอ้ shit
โอ้ชิตอันแรก
alright
อยู่มันก็
This motherfucking rat.
เกิน
เปิดดังเกอร์ บาร์บี้
What is this shit?
รูบูบาดาว รูบูดาว
Damn, my it's good. You on the rock shit. ทำไมเฉียดกูตายไว้ Google มึงไม่เสถียรเลยยะ Where's my damn shit? There's no damn shit. She is fucking dead. Hot stuff. Give me hot stuff. ที่ทางเข้าดีๆก็มี
เกมที่ฝ่ายต้นตีนช้ำ
เกมยากเวลาหาคืนยากชิบหาย เค เอฟซ
กูยิง กูยิงกูยิงอะไรตายวะเมื่อกี้
ี
ไม่โดนอีกแล้ว บินจุกเก่งชิบหายเลย
หน้าหนาววะ
แล้วปกติอีเวนต์
หนาว
ปกติอีเวนต์นี่มันเกิดตอนไหนวะเกาะ
ฮะ สุ่ม
ปกติอะ
มันสุ่มเลย ร้อยวันมึงอาจจะไม่เจอเลยก็ได้ เฮ้ยมึงอย่าฆ่าล็อกไอ้เหี้ยล็อกมา
Don't kill my fucking rock.
กูจะเลี้ยงมันอยู่ ไอ้เจี๊ดไอ้เหี้ยแตกแล้วไอ้สัตว์ล็อกกู
พูด
Anything but rock.
กูต้องเอาเอจิตมาด้วยไม่งั้นแม่ง
เลย
แม่งมีตัวเหี้ยตัวไฟเกิดเรื่อยๆเหี้ย ก็แม่งเสกไปทั่วเลย ตัวส้นตีนนี่
อันเดสโซโตนมันใช้ไปไหนวะ
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช้ไปเลยก็ได้ มันเอาไว้ใช้กับพวก undead อะอันนั้น undead ที่มึง tame เสร็จแล้วนะยะ
โดนรัวๆเลยมังกรมึงอะ มาหากูไม่ได้ดิ
ไม่รู้กูจะ tame เนี่ย undead undead แต่ละตัวยัง bullshit ชิบหายเลย
เกมซอมบี้ได้ไหมเนี่ย
tame ซอมบี้มึง ยินดีเหรอยะ
แม่งบินไปบินมา โดน โดน คือมันก็บินอยู่อย่างนั้นนะมันไม่มันไม่สวนเลยกูเลยตอนเนี้ย
มังกรเหรอ
แม่งเลี้ยพ่นไฟมันไม่ถึงเงี้ยมันก็บินอยู่อย่างเงี้ย
นั่นแหละยะวิธีฆ่ากูอะกูต้องบินไกลๆแล้วค่อยๆสอยเอา
เนี่ยลูกหมดจริงด้วย เฮ้ยกูขอล็อก
Hello
เออติด กูยังไม่มีไอ้อันนี้กูต้องกลับก่อน
ออโรราเลย Oh, that's really cool.
อือหือเก๊ก
ไป
Ender Dragon มีเกตด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
ตัวอะไรเต็มเลย
มันมีเกตด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้นะเนี่ย
มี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  มีของควักของควัก
หาไงวะ
drop จาก Ender Dragon นั่นแหละ ไว้ครับแหวน
โมบตะมันอยู่ไหนเข้าไปโมบตะมันอยู่ไหน
บ้านแล้วมันมีดอก
เข้าไป End Land เหรอเนี่ย
อ่ากู กูมาล้างแค้นให้มังกรที่มันกระทืบกูก่อนหน้าเนี้ย
คือตัวกูไม่ต้องโยน Ender Pearl เข้าไปใน End Land อ่ะกูแค่บินเข้าไปเฉยๆกูเข้าไปได้แล้วยัง
เออเหี้ย
Unbreaking สาม
ไอ้ของ
กลัวมันต้องใกล้ตายแล้วล่ะ
ไวแรกนะก็
โดนไปตั้งหลายนัดแล้ว ยกเว้นแม่งฮิวเองได้ส้นตีนจะ
อ๋ออย่า
เปิด
อยู่เราเวีย
อ่ากูเจอไอ้ End City Hello นะ
The City of the End
โลกูบินเหมือน game mode หนึ่งเลยอ่ะ ล็อกเกอร์เต็มบ้าน Protection ไอ วี อันเบรก
เออกูเจอจุดที่อยู่
เฮ้ยมังกรตายวะ
การนี่แล้วไทยแลนด์ดากอน
ตายแล้วว่ะมังกร โอ้ย กูตัวที่แม่งเถื่อนกว่ามังกรก็ซินเดอร์เลย
ไอ้มึงได้อยู่ End City ไหม <laughs> ได้เด้อ
และ เออกูที่กำลังตีกับไอ้ไอ้อะไรวะไอ้ ที่มันเป็นไดโนเสาร์
ไอ้เหี้ยมังกรขึ้นอืดไอ้สัส
ตัวอะไรวะ
ไดโนเสาร์มีปีกมันชื่ออะไรวะ
โอ้ยเหี้ย ซินเดอร์อีกแล้วไอ้สัส
ไท
ซิ
ไดโนเสาร์มีปีก
แลนด์ดากอน
นเดอร์อย่างเยอะเลย
ตัวอะไรวะอยาก
เนี่ยจับได้แล้ว
มาต่อยเข้ามาด้วยบล็อกมี shulker shell กูได้ shulker shell มาแล้วมีใครจะทำ shulker chest หรือเปล่า
หน้าหนาวมันเหี้ยยังวะ
กูรู้
หิมะ
แต่หน้าร้อนเฮียกว่า
มันเหี้ยตรงหิมะ